วันที่ 2 มิถุนายน 2566 ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ตำบลพิมาน อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดสตูล โดยนางอุดมศรี จันทรัศมี ประธานชมรม จัดกิจกรรมเดินขบวนรณรงค์สร้างจิตสำนึก และแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีประชาชนชาวสตูล พร้อมใจกันรวมตัวสวมใส่เสื้อสีเหลือง ผูกผ้าพันคอพระราชทาน พร้อมกับชูป้ายไวนิลเขียนคำว่า ขอเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และแสดงจุดยืนคัดค้านการแก้ไขมาตรา 112 โดยมีประชาชน เยาวชน นักเรียน ร่วมกิจกรรมแสดงพลังจำนวนมาก โดยรวมตัวกันก่อนออกเดินรณรงค์ได้อ่านดุอาขอพร ให้ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ และพระราชินีแข็งแรง ปลอดภัยจากสิ่งอันตรายทั้งปวง ด้านนางอุดมศรี จันทรัศมี ประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดสตูลกล่าวว่า เราแสดงพลังทำกิจกรรมทุกๆปี และไม่เกี่ยวกับการเมืองทั้งสิ้น เพราะจุดยืนเราชัดเจน รักในหลวง รักราชวงศ์จักรี
ตอนนี้คือเราต้องการปลุกจิตสำนึกของคนให้รู้จัก ให้รู้ว่าต้องปกป้องสถาบันและต้องเทิดทูนสถาบัน และคัดค้านการแก้กฎหมาย112นะคะ อย่างน้อยๆให้คนสตูลได้ขึ้นมาลุกขึ้นสู้เรื่องนี้บ้างเนาะ ค่ะและที่ทำนี่ก็ไม่ได้เกี่ยวการเมืองเนาะทำเองเงินของส่วนตัวไม่ได้เงินของคณะการเมืองไม่มีเกี่ยวกับใครทั้งสิ้นนะคะทำด้วยจิตสำนึกของตัวเองว่าเรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ
ตอนนี้ก็คือทางรัฐบาลเองมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ถ้าเกิดใครเป็นสำหรับการเก้ามองยังไงบ้าง
เราไม่เกี่ยวใครจะเป็นไม่เป็นเราไม่เกี่ยวค่ะนะคะ
เราจะไม่สนในส่วนนี้เราสนคือรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในฐานะที่เราเป็นประสบนิกรของไทยเราต้องเทิดทูนสถาบันมหากษัตริย์ยิ่งชีพแล้วดิฉันในฐานะที่ผู้รับใบอนุญาตของโรงเรียนพัฒนาการศึกษามูลนิธิฉันจะให้โอวาทจะพูดกับนักเรียนเสมอว่า
ค่ะ เทิดทูนปกป้อง
ชาติไทยศาสนาพระมหากษัตริย์เราต้องยกย่องเหนืออย่าใครมาลบหลู่ดิฉันจะไม่ยอมเด็ดขาดค่ะแล้วก็สั่งสอนเด็กว่าที่ได้เป็นชาติอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะราชวงศ์จักรีเป็นคน ปกป้องเอาไว้สำหรับลูกหลานของคนไทยหรือคะ จะสอนเด็กให้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดทั้งไม้นี้ต้องมาจากอาจารย์ด้วยอาจารย์ต้องให้ความร่วมมือถ้าอาจารย์ไม่ให้ความร่วมมือก็ยากในการที่จะสั่งสอนเด็กให้เป็นคนดีได้ค่ะ
สำหรับการปล่อยขบวนเดินรณรงค์จะเคลื่อนไหวขบวนตามเส้นทางถนนสตูลธานี ผ่านหน้าศาลากลางจังหวัดสตูล ผ่านหน้ามัสยิดมัมบัง จนถึงศาลเจ้าโป๊เจ๊เก้ง เลี้ยวขวาไปยังถนนสมันตประดิษฐ์ จากนั้นเลี้ยวขวาไปยังถนนบุรีวานิช ผ่านหอนาฬิกา ตรงไปตามเส้นทางถนนเรืองฤทธิ์จรูญ และผ่านหลังศาลากลางกลับไปยังจุดเริ่มต้น ส่องใต้นิวรายงาน สวยเหรอ?